วันนี้นะครับก็กลับมาอยู่กับ map Five Nights Tower Defense นะครับ ซึ่งมันมีน้องทักมาใน Facebook นะครับว่าอยากให้พี่ยืมตัวละคร Apex ที่อยู่ในกล่อง PVP ไปรีวิวนะครับ ก็พี่ก็เลยแบบอ่ะไหนๆตัวนี้ก็ยังไม่ทำก็มาทำหน่อยละกันนะครับ เห็นเขาว่ามูลค่ามันแพงมากๆเลย เพราะว่ามีแค่ 300 ตัวในเกมนะครับ คุณน้องครับ คุณน้องทำอะไรเหรอครับ อ๋อ น้องเขาโอ้โห rank Diamond เลย <laughs> น้องเขากำลังดูว่าอันดับตัวเองอยู่ที่เท่าไหร่เว้ย น้องเขาบอกว่าเขาอยู่ rank 39 เดี๋ยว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 39เลยเหรอ เฮ้ย The One เฮ้ย ชื่อเดียวกับคน trade เอ้ย ของจริงว่ะ <laughs> ไอเด็กนี่มันอันดับสูงมากเลยเนี่ย rank 39 โคตรเยอะ โคตรโหด คือ โอ้เอาจริงนะตั้งแต่เล่นเล่น PVP มาจำได้ว่า map Five Nights Tower Defense PVP ยากกว่า Toilet Tower Defense มาก ๆ เลย คือแบบเรา rank น้อยสุดเราก็เจอคนเก่งอยู่ดีเว้ย เอากล่องไปเปิดแล้วกันนะ ถือว่าเป็นค่ายืมตัวละคร เอาอะไรอีกดี กล่องกล่องอะไรดีเยอะๆ เอนโดเอนโดไปอีก100กล่อง เอ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ มีเวนเจนกับชาโดคุณพระ คุณพระ นี่มันผู้เล่นระดับโลกวะเนี่ย <laughs> แม่งตัวละครโคตรตึงเลย พี่จะเอา buff แก้แค้นหรือ buff เงาดีครับ เอาแก้แค้นแล้วกันนะ อย่างน้อยก็ไป buff ให้สุดเลย ถ้ามี shiny นี่คือแบบเอา shiny แก้แค้นไปเลยเนี่ย สุดเกิน สุดแบบสุดจัดเลย เดี๋ยวนะ อันนี้คือมีตัว buff แบบ shiny 2ตัวไล buff shiny 2ตัวเนี่ยราคามันแพงมากเว้ย แพงแบบโคตรแพงอ่ะ พี่เคยรับซื้อ1,000กว่าบาทอ่ะ ไม่มีคนขายอ่ะ แต่ตอนนี้พี่ไม่ได้รับนะ ปัจจุบันไม่ค่อยได้เล่นแบบนี้แล้ว ไปเกมอื่นมากกว่าด้วย ช่วงนี้อยู่เกมอื่นซะมากกว่านะครับ ก็ขอบคุณน้องที่ให้ยืมมารีวิวนะฮะ buff ทั้ง 2 ตัวแล้วก็ Apex ตัว PVP นะครับ โอ้โห สุดจัดเลย น้องแม่งตัวละครแบบโหดแบบโหดมากๆเลย ไม่แปลกใจที่ติด top 100นะฮะ เรียกจะบอก top 100ก็ไม่ได้ด้วย อันดับ 39 นะครับ โคตรตึง ก็เดี๋ยวเราจะไปรีวิวใน Endless ละกันนะครับ ก็อยากรู้ด้วยว่าจะจัดทีมแล้วไป Endless ได้ไกลสุดเท่าไหร่เนาะไหนดูข้อมูลสิ Dark Knight Puppet นะครับ ก็เป็นการโจมตีแบบ AOE บวก Passive skill เนี่ยจะเป็น Iconic นะครับ ก็คือทุกๆ ในการโจมตี 3 ครั้งเนี่ย จะทำ damage เพิ่ม 300%ซึ่งมี 368 ตัวในเซิร์ฟ มี 368 แต่อยู่กับน้องไปแล้วประมาณ 2 ตัวหรืออาจจะมากกว่าก็ได้นะ เพราะว่า trade ไม่ดู 2 ตัวเนาะ ต่อไป buff ลด cooldown นะครับ Frost Queen b e r l a นะครับ ซึ่งสามารถ slow รอบตัว 40%แถม buff ลด cooldown เนี่ย รู้สึกจะลดเยอะสุดในทุกตัวละครปะถ้านับว่าเป็น shiny เนาะ แม่งโหดว่ะ <laughs> ตัวละครแม่งโหดอ่ะ มี 1,400 กว่าตัวในเซิร์ฟนะครับ จริง ๆ ถ้าสมมติมี damage ด้วยแม่งจะเป็นตัวที่โกงมากอ่ะ เพราะตอนเนี้ยเอา buff ไป 2 ตัวใช่ไหม มันก็จะเหลือพื้นที่ว่างเว้ย แต่ว่าสุดท้ายก็ต้องเอาตัวต้นเกมไปนั่งเคลียร์ wave แรก ๆ อยู่ดีเนาะ ตัวต่อไปก็ Helpy นะครับแบบ shiny buff เพิ่ม damage แล้วก็เพิ่มระยะนะครับ เป็นตัวละครที่ส่วนตัวพี่ว่าเป็น buff ที่ดีที่สุดในเกมแล้ว แม่งมี 2 buff ในตัวเดียวกันแถม shiny อ่ะมันให้เยอะกว่าตัวละครทั่วไปด้วย มีก็ประหยัดช่องไป 1 ช่องได้เอาตัวอื่นมาแทนได้นะครับ อ่ะ หลักๆเราใช้ 4 ตัวนี้แล้วก็เดี๋ยวหาตัวละครมาเพิ่มเติมเนาะ จริงๆเนี่ยอยากใช้เจ้าตัว Apex ร่าง EVO ที่เรารีวิวไปครั้งก่อน จากที่เราลองทำครั้งก่อนมัน 65% มันเยอะเว้ย แต่ตาเนี่ยเรามี 40% อยู่แล้ว แถมตอนนี้เจ้า Tarnished Fredbear เนี่ยก็โดน nerf ในเรื่องของ skill นะ แต่ก่อนมันมีเรื่องของการลดการเด้งเลือดเนาะ ตอนนี้ไม่มี เพราะงั้นพี่กลับมาใช้เจ้า Night Guard อัพต้นแล้วกัน เอาติดพิษไปเล่นๆต้นเกม <laughs> เสียดายอ่ะ อันนั้นมันคือมันมีแบบห้ามเด้งเลือดมันดีมากเลยอ่ะ โคตรดี ใช้ลง Endless โคตรไก่อ่ะ ก็ตัวละครพี่ใช้เป็น 5 ตัวละครนี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณน้องที่ให้ยืมนะครับผม ไป เราไปลง Endless กันเลยดีกว่า ใน Endless นะครับ เราจะไปลง Endless ของเทศกาลคริสต์มาสนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะไปถึงสัก 140 wave หรือเปล่า คาดหวังไง คาดหวังไว้ 140 wave ถ้าสมมุติไปถึงก็ดีนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวก่อนไปเริ่มเหมือนเดิมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ และขอฝากร้านค้า Bew PaKorn ไว้ด้วยนะครับ Bew PaKorn ช็อปซื้อขายปลอดภัยมียอดขายมากกว่า 200,000 ชิ้น มีบริการมากมายไม่ว่าจะเป็นขายตัวละครจากหลาย ๆ map รวมถึงมีบริการ ID ไก่ต่าง ๆ เลยนะ บอกเลยว่าถูกมาก ๆ เลย และตอนนี้ทางร้านก็มีการขายรหัสไก่ map Fisch ด้วยนะครับ รวมถึงสินค้าและบริการฟาร์มด้วย แม้กระทั่งรับเติม Robux rate ราคาโคตรถูก ถูกกว่าเติมเองแน่นอน อยากเติมนิดเดียวก็เติมที่ 35 บาทก็ได้ สินค้าถูกบริการถูกอยากหาซื้อของดีๆใน Roblox ก็อย่าลืมนึกถึงร้านค้า Bew PaKorn ช็อปนะจ๊ะ มาเรามาเริ่มวางเจ้าตัวละครกันเลยดีกว่านะครับ Dark Knight Puppet นะครับ โอ้โห ดีไซน์เท่เท่มาก ดีไซน์เหมือน Berserk กัสจาก Berserk เอ๊ะ <laughs> ทำไมคิดถึงกัสจาก Berserk แล้วคิดดีไม่ค่อยได้เลยวะ เลเวล1นะครับ ใช้เงินลง 21,000เนาะ damage 27,000 ระยะ 33.8 cooldown 2.4 นะครับ ก็รูปแบบโจมตีนะครับ ก็คือโจมตีรอบตัว เอาจริงเนี่ย damage ส่วนตัวมองว่าไม่ได้หวือหวาไม่ได้ดีนะ cooldown มันเยอะด้วย แต่ว่ามันโจมตีรอบตัวนะครับ แล้วถ้าสังเกตนะครับ ทุกครั้งที่โจมตี 3 ครั้ง พื้นจะมีแสงกระแทกออกมานะครับ อันนั้นคือ damage คูณ 3 นะครับ อาจจะดูยากนิดนึง เดี๋ยวลองดูนะ นี่ ธรรมดาจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ทีที่ 3 ทีที่ 3ยังวะ มันจะเป็นสีแดงๆอ่ะใช่ปะเดี๋ยวลองดูตรง wave บอสสิ อันนี้ไม่มีปึ๊บ ทีที่ 3 ตีสิ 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 ตีสิวะ อ๋อ <laughs> ตีไม่ถึง ตีไม่ถึง อ่ะ เอ้า นี่นี่นี่เห็นปะเป็นสีแดงๆ อันนั้นคือคูณ 3 นะครับ ตัวละครมันเท่จริงๆนะเว้ยโคตรชอบ อ่ะ เรามาขึ้นเลเวล2ดีกว่า เลเวล2นะครับ ใช้เงิน 25,000 นะครับ damage เป็น 31,500 ระยะ 40.5 แล้วก็ cooldown 2.24 อันนี้ขอเน้นนะครับว่า buff ตัวละครเป็น Vengeance buff แก้แค้นนะครับ แล้วก็ใช้เงิน 30,000 ในการขึ้นเลเวล3 แต่เมื่อเทียบกับ Apex ตัวอื่นทำไมรู้สึกว่าตัวอื่นมันดูโหดกว่าวะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาขึ้นเลเวล3กันเลยดีกว่านะครับ ขึ้นเลเวล3ใช้เงิน 30,000 damage เพิ่มเป็น 36,000 นะครับ ระยะ 43.2 cooldown 2.08 นะครับ และใช้ 35,000 ขึ้นเลเวล4 damage เป็น 42,750 ระยะ 47.3 cooldown 2 วินะครับ ถ้าคำนวณ DPS damage ต่อวิเนี่ย ก็จะเหลือแค่ 21,375 นะครับ เอาจริงถือว่าน้อยนะ น้อยมากๆเลยเมื่อเทียบกับหลายๆตัวเนาะ อาจจะไปเน้นในเรื่องของ passive ป่ะแบบ damage 300% ทุกๆ 3 ครั้งอะไรอย่างเงี้ย แต่แบบตัวอื่น passive มันก็ดูดีกว่านะแบบดูจำเป็นกว่า อาจจะแบบช่างมันเถอะอาจคิดมากไปเอง <laughs> คือต่อให้รวม 2 ตัวมันก็ยังแค่ 20,000 กว่าเอ้ย 40,000 กว่า DPS อะต่อไปนะครับ มาวางเจ้าเฮลปี้กันดีกว่าเฮลปี้จริงๆเป็นตัวละครหนึ่งที่พี่ชอบมากๆเลยนะ แล้วตัวนี้เป็น shiny อ่ะโคตรอยากได้มากๆ หาไม่เคยได้เลย ดูหน้าน้องดิ เต้นแบบอะเงาะเงะเงาะเงะเงาะเงะ <laughs> น่ารักจัดๆเลยสำหรับตัวละครนี้นะครับ จะเป็นการ boost 2อย่างพร้อมกันคือ boost ในการเพิ่ม damage แล้วก็เพิ่มระยะนะครับ แถมแบบพอเป็น shiny เนี่ยเพิ่มโคตรของโคตรเยอะเลยนะฮะ โอ้โห อิจฉาจังเลย คนมีแล้วเรามันอิจฉา <laughs> ส่วนเจ้า Dark Knight นะครับ ก็ damage เพิ่มเป็น 67,865.6 นะครับ แล้วก็ระยะ 75 นะครับ โคตรเยอะตีแบบโดนทั่ว map เลยนะฮะ ได้ buff ทีเดียวพี่แกก็ตึงไปเลยนะครับผม อ่ะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาวางเจ้าตัวเบโลล่านะครับ วางสักตรงนี้แล้วกันเนาะ เพราะว่าน้องโจมตีด้วยก็ไม่ใช่ดิ น้อง slow รอบตัวด้วยนะครับ ก็วางแบบจุดกลางๆแล้วกันเนาะสำหรับตัวละครนี้นะครับ ต้องบอกว่าดีไซน์ออกมาสวยมาก แล้วคือราคาโคตรแพง Frost Queen Belola นะครับ ตัวนี้ก็ราคาโคตรแพงเหมือนกันเลย สามารถลด cooldown ได้ด้วย ลดเยอะมากๆนะครับ แล้วก็สามารถ slow รอบตัวได้นะครับ โดยที่อยู่ในระยะก็โดนเลยถึง 40% เลยนะครับ ถือว่าโคตรดี ทีนี้เจ้า Dark Knight Puppet ของเรานะครับ ก็ cooldown จะเหลือแค่ 1.05 นะครับ ถือว่าลดมาเยอะมากๆเลย ลดมาเกือบเท่านึงจาก 2 วินะครับ เหลือแค่ 1.05 บอกเลยว่าตัวละครแม่งสุดสุดแบบสุดจริง อิจฉาวะเห็นแล้วอิจฉา <laughs> อ่ะ เดี๋ยวดูนะครับว่าตัวละครที่เรามาใช้ในวันนี้จะสามารถไปได้ไกลแค่ไหนเนาะ ซึ่งเราใช้เจ้าตัวโคนอสอีกหนึ่งตัวในการช่วยหยุดเวลานะครับ โคนอสเองก็ damage เวอร์นะ พอได้ buff ก็ damage เป็น 285,750 ระยะ 75 cooldown ก็เหลือแค่ 1.26 นะครับ คือไอ้ buff 2ตัวนี้มันเยอะกว่าตัวละครที่พี่ใช้ประจำอย่างเช่นเอนโดกับพัสแท็บแล้วก็เบโลล่าธรรมดาเนาะ ส่วนเจ้าจักรนอตนะครับ ตานี้พี่เอามาช่วยในการ stun นะครับผม แล้วก็มี damage ค่อนข้างแรงด้วย เจ้าจักรนอตเองก็จักรนอตบอนนี่ damage เป็น 1,905 ระยะ 69.5 นะครับ cooldown 0.052 ก็ทำให้เจ้าจักรนอตบอนนี่เนี่ย damage DPS ต่อวิเนี่ยอยู่ที่วีละ 54,510 เลยนะครับ เอาเรื่องอ่ะ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวพี่ขอทำการ auto skip ยาวๆนะครับ แล้วมาดูกันว่าจะไปได้สักกี่ wave นะครับ โอ้ สรุปก็มาถึง 142 เนาะ เอ๊ะ พี่ว่าไอตัวนี้มันดูดีกว่าจริงๆแหละไอตัว Apex อะพี่รู้สึกวันก่อนเราทำได้ถึง 143 ป่ะ ไอตัว Apex ร่าง EVO อะด้วยความที่มัน slow 65%เลยมันก็เลยดูโหดกว่าเนาะ ก็สรุปภาพรวมเป็นไงบ้างครับสำหรับเจ้า Dark Knight Puppet คิดว่าดีไหม AOE ด้วยแถมมี skill ที่แบบโจมตีทุก 3 ครั้ง damage เพิ่ม 300%ถ้ามุมมอง Apex เนี่ยพี่ว่าตัวอื่นมันดูมีความแบบเขาเรียกว่าไง ดูมีประโยชน์มากกว่า แต่ตัวนี้พี่ชอบนะ ถือว่าดีไซน์ออกมาเท่มากเลย อ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเอาตัวละครไปคืนน้องดีกว่า ตัว buff อิจฉาอยากได้อยากได้ ขอบคุณน้องด้วยนะครับ ที่เอาตัวละครมาให้ยืมเนาะเดี๋ยวไปโอนคืนเลยแล้วกัน นี่หลักฐานพี่คืนนะเว้ย ไม่ได้ขโมยมานะ ยืมแล้วก็คืนเลย ยืมไม่ถึงชั่วโมงด้วย คือรีวิวเสร็จแล้วก็คืนทันทีนะครับ กราบขอบคุณน้องที่เอามาให้ยืมจริง ๆ นะครับ แบบสุดยอดมาก ก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันละครับ ไปแล้วฮะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมทุกคนด้วยนะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย